สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามรูปแบบสถานีรถไฟความเร็วสูงไทย-จีน ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมากันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับการรถไฟได้มีการเผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับรูปแบบของสถานีรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้ ซึ่งมีอยู่จำนวน หก สถานี และตามแผนคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดเดินรถได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพนครราชสีมา เป็นอีกโครงการที่จะพัฒนาระบบการขนส่งทางรางของไทยให้มีความก้าวหน้า โดยโครงการนี้ตามแผนคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดเดินรถได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนความคืบหน้าของโครงการในส่วนของรูปแบบสถานีนั้น ล่าสุดนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มีการเผยแพร่รูปแบบของสถานี ซึ่งมีทั้งหมด หก สถานี มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ ชั้นใต้ดินเป็นที่จอดรถประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ชั้นที่หนึ่ง ร้านจำหน่ายตั๋ว ห้องโถงผู้โดยสาร พื้นที่พาณิชยกรรมและร้านค้า สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ชั้นที่สอง ชั้นชานชาลารถไฟทางไกล และชานชาลารองรับรถไฟชานเมืองสายสีแดง จำนวน สิบสอง ชานชาลา ชั้นที่สาม ชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูง สิบสอง ชานชาลา สอง สถานีดอนเมือง มี สี่ ชั้นประกอบด้วย ชั้นที่หนึ่ง ถนนและพื้นที่จอดรถ ชั้นที่สอง ชั้นจำหน่ายตั๋ว และโถงผู้โดยสาร แยก สาม จุดแต่ละประเภทรถ ชั้นที่สาม ชั้นชานชาลารถไฟทางไกล และชานชาลารถไฟความเร็วสูง สาม สนามบิน ชั้นที่สี่ ชั้นชานชาลารถไฟชานเมืองสายสีแดง และชานชาลารถไฟความเร็วสูงไทยจีน สาม สถานีอยุธยา ชั้นที่หนึ่ง ชั้นทางเข้าอาคาร ชานชาลารถไฟทางไกล และรถไฟชานเมืองสายสีแดง ชั้นที่สอง ชั้นจำหน่ายตั๋ว และพื้นที่พักคอยผู้โดยสาร ชั้นที่สาม ชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูงไทยจีน สี่ สถานีสระบุรี ชั้นที่หนึ่ง ชั้นทางเข้าอาคาร และชั้นชานชาลารถไฟทางไกล ชั้นที่สอง ชั้นจำหน่ายตั๋ว และชั้นเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสาร ชั้นที่สาม ชั้นจำหน่ายตั๋วรถไฟไทยจีน และพื้นที่พักคอยผู้โดยสาร ชั้นที่สี่ ชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูงไทยจีน ห้า สถานีปากช่อง ชั้นที่หนึ่ง พื้นที่จอดรถ ชั้นที่สอง ชั้นทางเข้าอาคาร และพื้นที่พาณิชยกรรม ชั้นที่สาม ชั้นจำหน่ายตั๋ว และพื้นที่พักคอยผู้โดยสาร ชั้นที่สี่ ชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูงไทยจีน และ หก สถานีนครราชสีมา ชั้นที่ หนึ่ง ชั้นทางเข้าอาคารจำหน่ายตั๋ว และพื้นที่พักคอยผู้โดยสาร ชั้นที่ สอง ชั้นชานชาลารถไฟทางไกล ชั้นที่ สาม ชั้นชานชาลารถไฟความเร็วสูงไทยจีน ด้วยแนวเส้นทางของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมา เริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อ วิ่งตรงไปทางทิศเหนือ ในเส้นทางเดียวกับรถไฟความเร็วสูง สายตะวันออก ผ่านท่าอากาศยานดอนเมือง เชื่อมต่อกับรถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้ม รถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จากนั้นวิ่งตรงไปตามแนวทางรถไฟสายเหนือ ไปจนถึงชุมทางบ้านภาชี แนวเส้นทางจะเบี่ยงไปใช้แนวเส้นทางรถไฟสายอีสานไปตลอดทางจนถึงสถานีแก่งคอย ซึ่งจะเป็นสถานีชุมทางที่แยกสายไปเชื่อมต่อเข้ากับสายตะวันออกที่สถานีฉะเชิงเทรา จากนั้นมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และสิ้นสุดเส้นทางในระยะแรกที่สถานีนครราชสีมา ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมาเดิม รวมระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาทีจากกรุงเทพมหานคร โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เป็นโครงการที่คาดว่าจะก่อประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างมาก นอกจากจะช่วยสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนในการเดินทาง ก็ยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ที่โครงการตัดผ่าน และจะก่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวม อันจะนำพาประเทศไทยหนีกับดักรายได้ระดับกลางไปยืนอยู่ในระดับหัวแถวของเอเชียและระดับโลกครับ